อ่ะทุกคนช่วงนี้เราอาจจะเห็นผู้สมัครของพรรคประชาชนโดนชาวบ้านโห่ไล่ โดนชาวบ้านไล่ออกจากตลาด โดนชาวบ้านต่อว่าในเรื่องของการไปยกมือสนับสนุนให้อนุทินเป็นนายก โดนชาวบ้านต่อว่าในเรื่องของผู้สมัครของพรรคตัวเองมีความเกี่ยวข้องกับธุรกิจสีเทา ธุรกิจสีดำ มีความเกี่ยวเนื่องกับแก๊งสแกมเมอร์ มีความเกี่ยวเนื่องกับธุรกิจฟอกเงิน มีความเกี่ยวเนื่องกับขบวนการค้ายาเสพติดล่าสุดวันนี้ผู้สมัครของพรรคประชาชนโดนอีกแล้วนะทุกคน เนื่องจากว่าชาวบ้านเนี่ยไม่พอใจในสิ่งที่
แล้วไม่ได้น่ะไม่น่าเรียกบอกบอกโป่งไปนั่งนอนซะ
พรรคประชาชนเนี่ย
แล้วแบบทาง
เขาไม่ยอมไปร่วม
ให้เขาเรียกกันเอง
ไม่
รัฐบาล ไม่ยอมไปทำ
บอกตรง
ฉัน
นโยบายตามที่หาเสียงไว้
ยาวน่ะก็ไม่อยากจะเรียก
เบื่อหน้าเบื่อเขาประชาชนเรียกไปทำไมไม่ให้อ่ะ
ลองไปฟังคลิปนี้ดูทุกคน
ครับครับ แต่รอบรอบนี้รอบนี้ไม่มีไม่มีสวแล้วครับ
รอบนี้เขาคัดลงออก
โอ้ยอย่างน่าโมโหเลยเนี่ยไม่อยากเลยพูดเลยบอกว่าไม่ไปการหรอกนอนเสียเวลา
แต่ว่ามันทำเสียพวกแกมาทำเสียชื่อกัน มีรถก็ใครนี่แหละมาทำชื่อเสียมั้งอันที่จริงมาดีเลยนะเออมาดีใครเขาก็เรียกก่อนนะพวกฉันก็เข่าได้ฉันก็เรียกเลยแต่ชุดนี้น่ะก็ได้ถามคนถามยาวฉันก็เห็นด้วยให้เขาเลย
เราก็อยากได้เนาะ
งั้นอยู่กับมันอยากพูดกันอย่างนี้หรอก จริงๆเสียเสียพวกคุณอะพักกันเสีย
จริงมันมันเสียความรู้สึกอ่ะ
ยังไงนะครับ
มันเสียความรู้สึกอ่ะเวลาพวกเราเรียกไปแล้วไม่ได้ไม่เอาเนี่ย
ที่สมัยที่แล้วคือมันเสียความรู้สึก
ไม่สมัยที่แล้วเขามีสวมาเลือกด้วย
นั่นแหละแต่ว่าตอนนี้ไม่มีสวคงไม่พูดตรงแต่ว่าพวกฉันก็ฉันก็ไม่เต็มร้อยเท่าไหร่บอกตรงๆ เพราะฉันก็ไม่เต็มร้อยเท่าไหร่เท่านี้แหละฉันบอกตรงๆ
ครึ่งร้อย
เพราะว่ามันข่าวมันออกมาให้เห็นนะเนาะโทรศัพท์มันมีเนาะเรื่องนี้เนาะ
ครับ
นั่นน่ะ
พอเรียกไปแล้วมันไม่ได้เนี่ยเราต้องการคนนี้ก็ไม่ได้เพราะประชาชนเลือกแล้วไม่ได้ให้คนอื่นมาเลือกกันเอง
นะ ก่อนน่ะ ก่อนน่ะโดนล้มน่ะประชาชนน่ะไม่พอใจแต่ เมื่อก่อนน่ะสีส้มน่ะมาเป็นที่หนึ่งเนาะ
ครับ
พวกฉันก็ดีใจพวกฉันช่วยกันเรียกไปแล้ว
ครับครับ
ไม่ได้เป็นฉันก็เสียใจ
ครับ
อ่ะเพื่อนๆได้ยินไหมครับว่าชาวบ้านเนี่ยเขาไม่ให้ความไว้วางใจกับพรรคประชาชนแล้ว เนื่องจากว่าครั้งที่แล้วเนี่ย ไปหลอกเขาเอานโยบายเนี่ยไปหลอกเขาในการหาเสียงแล้วไม่ไปร่วมรัฐบาลไม่ไปผลักดันนโยบายของตัวเอง ข้อที่สองอาจจะเป็นในเรื่องของการที่คุณไปยกมือให้อนุทินเป็นนายกรัฐมนตรีแต่คุณไม่เข้าไปทำนโยบายคุณเลือกที่จะเป็นฝ่ายค้านมันทำให้ชาวบ้านเนี่ยไม่ไว้วางใจพรรคประชาชนอีกต่อไป และประเด็นที่สามที่ผมอยากจะบอกพี่น้องประชาชนนะครับว่า วันที่พรรคประชาชนยกมือสนับสนุนให้อนุทินเป็นนายกรัฐมนตรีไม่มีสวคนไหนมายกมือสนับสนุนให้อนุทินเป็นนายกรัฐมนตรีสักคนเดียวและวันที่นายกแพทองธารชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีเราก็ไม่ได้มือของพรรคประชาชนในการยกมือสนับสนุนให้ นางสาวแพทองธารชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีเช่นกัน แล้วพรรคประชาชนจะบอกว่าการเลือกตั้งครั้งนี้จะไม่มีมือของสวซึ่งพรรคประชาชนไม่ได้นำข้อมูลทั้งหมดให้กับชาวบ้านได้รับทราบว่าสองครั้งที่ผ่านมาที่มีการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีก็ไม่มีเสียงของสวมาสนับสนุน นี่คือสิ่งที่พรรคประชาชนพยายามโกหกชาวบ้านมาตลอดเพื่อเกลี้ยกล่อมให้ชาวบ้านเลือกพรรคประชาชนเพื่อหวังว่าตัวเองจะชนะมาเป็นอันดับหนึ่งแล้วก็บีบบังคับให้พรรคการเมืองอื่นๆที่ได้อันดับสอง สาม สี่ยกมือให้ตัวเองเป็นนายกรัฐมนตรีแต่อย่าลืมนะครับว่าถ้าคุณไม่ได้เสียงเกินกึ่งหนึ่งของสภาผู้แทนราษฎรคุณก็ไม่มีวันได้เป็นนายกรัฐมนตรีอย่างแน่นอนครับ ฝากด้วยนะครับสำหรับการเลือกตั้งครั้งนี้ถ้าพี่น้องประชาชนคนใดไม่เห็นชอบกับพรรคประชาชนแล้วลองเปิดใจเลือกพรรคเพื่อไทยหรือลองกลับมาเลือกพรรคเพื่อไทยสนับสนุนให้อาจารย์เชนยศชนันท์วงศ์สวัสดิ์เป็นนายกรัฐมนตรีดูครับบอกเลยไม่ผิดหวังแน่นอน